วันนี้ผมจะพามาชมหมู่บ้านสุลต่านครับ ทำไมครับ เรามาเทอริสนะ วันนี้ก่อนอื่นเลย มันมีธง Villager โอ้มีเบลอาร์ตพอร์ตด้วย โอเค แต่ก็ไม่ค่อยดีอะครับ โอเค มีเหล็กแค่สองก้อนหมู่บ้านสุลต่านอย่างแท้จริงครับ เป็น Villager โพสใช่ไหม มันอยู่ใกล้ยังเลยครับ อากาศมันร้อนนะครับเนี่ย อากาศไม่น่าร้อนนะครับ มาชมมาขึ้นมากันครับ นี่ผมจะพามานี่ครับบ้านแรกเลยครับ ครับโอ้ มีเพียสซิ่งครับ ลุกใช่ไหมจำไม่ได้
Get away from me, you stinker.
อ้าวมาถึงก็จะไล่ผมแล้วครับโอ้โห
Get away from me, you stinker.
ใจร้ายมากครับ ประตูมันอยู่ไหนอ๋อ
Get away from me, you stinker.
เซฟไว้ก่อนเผื่อตาย ของเยอะซะเกิน ปัญหาคือผมจะขึ้นยังไงครับ มันมีไอ้ มัดรูมของมันน่ะ
Get away from me, you stinker.
แล้ว Villager อยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็นสักตัวหนึ่งเลยครับ มี piercing หนึ่งโอ้โห
I just wanted to say that I hate your Minecraft skin.
นี่
Get away from me, you stinker. Get away from me, you stinker.
เจ๊งมันเหรอ ตายวะ ผมจะขึ้นไปข้างบนยังไงครับเนี่ย
Get away from me, you stinker.
อากาศมันร้อนอะ ไม่น่าร้อนอยู่ตรงภูเขาเนี่ย ไม่รู้ครับ ที่น่าจะบัก ขึ้นมาก่อนดีกว่า ฮาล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 า ผมว่าสุลต่าน มันไม่ค่อยสบายครับ
Get away from me, you stinker.
พูดมาแค่คำเดียวใช่ไหมเนี่ย
Get away from me, you stinker.
ของไม่มีอะไรเลยครับ โอ้
Man,
ว่าเจอยิงหัวเลย มาที่ของ
Get away from me, you stinker.
คล้ายกัน ไหม สีมันใกล้มากเลยอ่ะโอเคมีไอเข็มทิศมาให้ครับ
Get away from me, you stinker.
นี่ก็อันนี้อย่างเดียวเลยครับ ใช่
Get away from me, you stinker.
Get away from me, stinker.
โอ้ยิงไม่โดน ไม่เป็นไรครับ
Get away from me, stinker.
หญ้าอะไรปะเนี่ย มันมีปราสาทอะไรก็ไม่รู้ครับ เข้าไปกันดีกว่า อันนี้สายรอดฟ้าเหรอ
Get away from me, stinker.
อย่าแล้วจะมีกล่องอะไรไหม อะไรวะเนี่ย
Get away from me,
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เจ้าหนู
Get away from me, stinker.
ให้ฆ่าเด็กดีกว่าครับ มาต่อกันต่อ หนึ่งครับ มีรูปภาพด้วย เดี๋ยวรูปภาพแบบกาก แล้วปราสาทไปหาของอย่างอื่นดีกว่า ครับ
Get away from me. Stinker.
ตกใจ ตกใจ ตกใจ
I just wanted to say that I hate your Minecraft.
นี่น่า มีกล่องครับ
Get away from me, stinker.
ของแต่ละอย่าง โอ้โห นี่เจ้าของบ้านครับ ของแต่ละอย่าง ดีมาก เอาคนบ้านให้หมดครับ มันหมดคนแล้วเนี่ย ไม่มีคนนะเนี่ย
I just wanted to say that I hate your Minecraft skin.
ไอ้ย่ามัน แปลกๆมันใหญ่ๆ
Man, click on the link.
ทางนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
Get away from me.
มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเจอครับ
Get away from me, stinker.
ไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้
I just wanted to say that I hate your Minecraft
แกเห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
Oh my god, what the
ไม่มีอะไรให้ผมเลย ไม่มีอะไร